สวัสดีครับ อยู่กับผม Nammonhesr อีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมา รีวิว ผมไม่บอกครับผมไม่บอก อ่ะมานะครับ นี่ครับเล็กซี่ครับ เล็กซี่ครับ เล็กซี่ในหนังรู้สึกโบนะครับตอนนี้เสียงครับ ในป่าไม่มีเสียงนะนี่ครับ ขยับได้ปกติเลย เสียงมันจะดึกๆนะครับวันนี้ก็ลื่นครับ โอเคนะครับนี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผม ดูอีกนะครับว่ามีตัวอะไรอีกนะครับ โอเคนะครับผมกลับมาแล้วครับ นี่ครับ เป็นเจ้าซอมบี้ทีเล็กนะครับซอมบี้ทีเล็กครับ นี่ครับซอมบี้ทีเล็ก ครับซอมบี้ทีเล็ก นะครับ ใครสนใจจะ อันนี้ครับมีอะไรมาขายนี่นะครับเป็น ใครชื่อคอร์ Skibidi Toilet ไม่ต้องรู้จักสิ่งนี้ครับนี่จะเป็นโมเดล Skibidi Toilet นะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วนี่ก็จะเป็น ทีเล็กนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับผมมีสามน่าจะมีอีกหนึ่งครับ โอเคนะครับแล้วผมมีตัวนี้นะครับเป็นตุ๊กตาล่าบูเมนนะครับ โอเคนะครับส่วนใครที่ไม่เคยเห็นคลิปใครตอนนั้นที่คุณผมสอนพับเรือใช่ไหมครับ วันนี้ผมขอโทษนะครับผมยังไม่ได้ทำมันนะครับแต่ผมมีอะไรมาให้คนดูด้วยนะ นี่ครับ แถมแถม แถมเทมแถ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 ม แถม เทียม เต่าญี่ปุ่นนะเฮ้ยเต่าญี่ปุ่น โอเคนะครับ มีเป็นอันนี้เจ้าผังผืดนะครับผังผืดนะครับผังผืดผังผืดนะครับผังผืด สองตัวนะครับมีสองตัวอันนี้ผังผืดนะครับผังผืดกับตัวนี้ผังผืดนะครับหางกุดตอนนี้ชื่อว่าเจ้าโมครับหางจะยาว เอาเข้ากรงก่อนนะ กลับมาเข้าเรื่องของเล่นกันอีกนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะมา ทุกคนนะครับส่วนเต่าที่ผมเลี้ยงนะครับน่าจะใช้เป็นนี้นะครับเป็นอาหารสำเร็จรูปเป็นเม็ดนะครับ โอเคนะคะ ผมก็ ให้ดูเกี่ยวกับอะไรมากนะคะผมส่วน ใครที่ ผมก็ นี่ครับเป็นไดโนเสาร์ครับผม ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะ ขายนะครับ มีขายที่ร้านไดโนเสาร์ครับ จะมีครับขายนะครับเป็นอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับไม่ใช่รุ่นแบบที่เขาขายนะครับราคา29 บาท20อะไรแบบนี้ครับ ชื่อว่าไดโนเสาร์งับนิ้วผมครับเลยครับ ส่วนต่อไปใช่ไหมครับเดี๋ยว ก็มีครับ นี่ครับ ที่ผมสั่งเอาครับ เนี่ยที่ผมสั่งเอา น่าจะเดี๋ยวผมขอดูก่อนครับ ใช่ครับ อันนี้ผมสั่งเอานะครับ จะมีอันที่ผมซื้อหน้าโรงเรียนของผมครับ ที่เป็นราคา วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ผมหยุด โอเคนะครับ นี่ครับ โอเค ผมเข้าเรื่องเลโก้ของเรานะครับ นี่ครับ สามารถถอดหัวได้ ถอดหัวแบบนี้ นี่ ส่วนอาปากแบบนี้ นี่จะมีขาก็จะเป็นสีขาว เนี่ยที่ล็อกสีขาว ตรงนี้ก็เป็นลายแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ จะมีแบบเป็นเสียงนะครับ นี่ก็ อันนี้จะเป็นกิ้ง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 ครับ อันนี้ก็ดังมากเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปผมจะมา I don't know ฟ้านี่เราหนึ่งที่ ผมที่ โอ้ นี่ครับ ผมถ้าใครเคยดูช่องพี่นนท์ใช่ไหมรู้จักสิ่งนี้ ผมจะพับแบบนี้ก่อนนะครับ มันคือเล็บ เล็บนะครับ เล็บ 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 พับแบบนี้มาอีกมุมนึงนะครับ แล้วก็พับแบบนี้มาสองด้านใช่ไหมทำการล็อกไว้นะครับ ล็อก ล็อก แล้วก็เราก็จะเอาสอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปในรูนะครับ สอดเข้าไปในรู โอเค สอดเข้าไปในรูเลยนะครับ แบบนี้ก็จะได้แล้วครับ เล็บ เล็บนะครับ เล็บ เล็บครับ เล็บสำหรับเล็บผมนะครับ เพียมเพียมเพียมขนาดไซส์ผมนะครับ ถ้าใส่นิ้วก้อยนี่พอดีเลยนะ ผมอะผมเนี่ยก็นิ้วใหญ่นะครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นไซส์ของผู้ใหญ่นะครับ ไซส์ผู้ใหญ่จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบไซส์แบบเล็บแบบคนครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Skibidi Toilet อันนี้มันไม่มีขายครับ หน้าโรงเรียนผมมีขายนะครับ แต่ตอนนี้เขาไม่มีแล้วนะครับ โอเค ตัวนี้ใครสนใจก็ไปหาได้นะครับที่ Shopee ครับ โอเค คลิปยาวไปแล้ว โอเค คลิปนี้ขอจบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย จบ บ๊ายบาย จบ